สองคำพูดธรรมดานะคะ แต่ทำให้แฟนรักมากขึ้นทุกวันอ่าสองคำพูดธรรมดานี้มีอะไรบ้าง ข้อแรกเลย เราภูมิใจในตัวเธอมากเลยอ่าคำนี้นะคะเป็นอะไรที่ทำให้มันเสริมกำลังใจ มันเป็นคำพูดที่สนับสนุนคนคนนั้น มันเป็นคำพูดที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยแม้แต่สิ่งที่เขาทำในเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องเล็กนะ แต่บอกไว้เลยว่ามันเป็นคำพูดที่โคตรสำคัญมากเลย เพราะว่ามันมีคนคนหนึ่งที่รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเราอยู่ รู้สึกว่ากำลังเชียร์เราอยู่นั่นเองค่ะ มันทำให้คนคนนั้นเขารู้สึกว่าไม่โดดเดี่ยวโอเคไหม
ที่สองคือ
เธอทำให้เราอยากเป็นคนที่ดีมากขึ้นในทุกๆวัน ความรักที่ดีนะคะ มันต้องทำให้อีกคนหนึ่งที่คบกันน่ะ อยากเป็นคนดีมากขึ้น อยากสำเร็จมากขึ้น อยากเก่งมากขึ้น อยากจะเป็นแรงบันดาลใจหรือทำอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้คนรักของเรารู้สึกภาคภูมิใจมากขึ้น ดังนั้นน่ะ คนรักของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีมากขึ้น จะรักคุณมากขึ้น จะเป็นคู่เป็นคนมากขึ้น ก็อยู่ที่คำพูดของคุณนี่แหละค่ะ ที่จะช่วยเสริม motivation ให้กับเขา คุณเข้าใจหรือยัง ดังนั้นคุณคือคนที่โคตรสำคัญมากเลยนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ เมื่อคุณรู้แล้วว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ เราจำเป็นต้องมีการใช้คำพูดที่ดีเพื่อเสริมพลังให้กับคู่ของเราเนาะ นอกจากคำพูดที่เสริมพลังแล้วนะคะ ยังมีสีผึ้งที่จะเสริมพลังในเรื่องนี้ด้วย ทำให้ความรักดีมากขึ้น การเงินดีมากขึ้น โชคลาภดีมากขึ้น ประสบความสำเร็จมากขึ้น เพราะอะไร สีผึ้งนี้ไม่ใช่สีผึ้งธรรมดานะ ผ่านการปลุกเสกเมตตามหานิยมขั้นสูง ใช้เวลาในการปลุกเสกนะคะ สามเดือน คุณคิดดูแล้วกันว่า สามเดือนในการปลุกเสกสีผึ้งนี้ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปนึกถึงในเรื่องของอ่าแรงดึงดูดหรือ energy ของพลังงานของสีผึ้งเลย เพราะหลายคนที่บูชาไปพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโคตรคุ้มมากๆ เหมือนฟรีบวกกำไร บางคนใช้มันแล้ว ห้า ปียังไม่หมดเลยค่ะ ดังนั้นนะ มันอยู่ที่เราว่า เฮ้ย เวลาที่เรามีความเชื่อเราศรัทธาในสิ่งที่มันดี ผลลัพธ์ย่อมได้ดีเสมอ ใครสนใจบูชาสีผึ้งติดต่อได้ที่แอดชะเอมค่ะ